ปฏิบัติของกรรมการคุมสอบมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นก่อนเริ่มการสอบกรรมการดำเนินการสอบจะแจ้งรหัสยืนยันกระเป๋าข้อสอบทางลายส่วนตัวของกรรมการคุมสอบเพื่อใช้ยืนยันสภาพกระเป๋าข้อสอบตั้งแต่เวลา6นาฬิกาเป็นต้นไปเมื่อกรรมการคุมสอบเดินทางไปถึงสนามสอบและห้องสอบแล้วให้นำกระดาษมาเขียนรหัสยืนยันกระเป๋าข้อสอบและถ่ายภาพกระเป๋าข้อสอบพร้อมกระดาษทั้ง3ด้าน จากนั้นส่งรูปภาพให้กรรมการดำเนินการสอบทางลายเมื่อกรรมการดำเนินการการสอบได้ตรวจสอบรูปภาพสภาพกระเป๋าแล้วจะโทรศัพท์แจ้งรหัสเปิดกระเป๋าข้อสอบโดยบนกุญแจทองเหลืองจะมีรหัสทั้งหมด4ีหลักจํานวน2อันให้ทำการใส่รหัสให้ตรงกับขีดสีแดงและบนกระเป๋าข้อสอบจะมีรหัส3หลกักเมื่อทำการใส่รหัสเสร็จก็จะทำการเปิดกระเป๋าได้ เมื่อนิสิตท,ทาการสอบเรียบร้อยแล้วให้นําซองข้อสอบใส่เข้าไปในกระเป๋าและนําสิปใส่ลงไปที่หัวสลักและบนรหัสเป็นเลขอะไรก็ได้เพื่อเป็นการล็อกกระเป๋าข้อสอบด้านในกระเป๋าจะมีซองเอกสารสําหรับกรรมการคุมสอบให้กรรมการคุมสอบนําเอกสารมาติดที่บอบาดหน้าห้องสอบเอกสารจะประกอบไปด้วยใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบแนวปฏิบัติการสอบและระเบียบการสอบปลายภาค ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนให้นิสิตแสดงบัตรประจำตัวนิสิตหรือบัตรประจำตัวประชาชนก่อนที่จะรับข้อสอบและเซ็นชื่อเข้าสอบในทุกรายวิชาที่มีการสอบกรณีที่นิสิตไม่มีรายชื่อเข้าสอบกรรมการคุมสอบสามารถแนะนำให้นิสิตติดต่อ,อก,กับส่วนกลางที่เบอร์02 0 2 6 6 6 5 9กด2และให้นิสิตรออยู่นอกห้องสอบ ในกรณีที่รายวิชาสอบของนิสิตมีเวลาสอบซ้ำซ้อนให้นิสิตทำข้อสอบวิชาใดวิชาหนึ่งก่อนและส่งจากนั้นให้เริ่มทำข้อสอบอีกวิชาในกรณีที่นิสิตมาสอบสายเกิน45นาทีจะไม่อนุญาตให้เข้าสอบในรายวิชานั้นๆและถือว่าขาดสอบและในขณะที่สอบจะไม่อนุญาตให้นิสิตออกนอกห้องสอบก่อนเวลา45นาทีหลังจากเริ่มสอบ เมื่อหมดเวลาสอบกรรมการคุมสอบจะต้องแจ้งนิสิตให้ส่งสมุดคำตอบและข้อสอบนับจำนวนและจัดเรียงสมุดคำตอบตามรหัสนิสิตตรวจสอบใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบที่นิสิตได้เซ็นชื่อกับสมุดคำตอบสำหรับนิสิตที่ไม่มาสอบให้เขียนคำว่าขาดสอบด้วยปากกาสีแดงตรงช่องลายเซ็นในใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบในรายวิชานั้น,น,น เขียนบันทึกจํานวนผู้เข้าสอบจํานวนผู้ขาดสอบและจํานวนสมุดคําตอบทั้งหมดที่ใช้ไปแล้วลงไปในใบปากหน้าซองข้อสอบและปิดผนึกซองข้อสอบในกรณีที่มีสิทธิ์ทุจริตในการสอบให้กรรมการคุมสอบกากระบาดท,ที่หัวข้อสอบและสมุดคําตอบและให้นิสิทธิเซ็นยอมรับหลักฐานในการทุจริตลงบนเอกสารแบบการบันทึกทุจริตการสอบ จากนั้นให้กรรมการคุมสอบบันทึกผลการดำเนินการสอบในแบบรายงานของกรรมการคุมสอบประจํารายวิชานำเอกสารทั้งหมดใส่ในซองข้อสอบและปิดผนึกการแต่งกายของกรรมการคุมสอบนั้นกรรมการคุมสอบชายสวมเสื้อและกางเกงสลักสีสุภาพรองเท้าหุ้มส้นกรรมการคุมสอบหญิงสวมเสื้อและกระโปรงสีสุภาพและเรียบร้อยรองเท้าหุ้มส้นหรือราส้น